แม่จะทำพินัยกรรมทั้งทีฉันก็ต้องทำตัวเป็นลูกสาวแสนดีสักหน่อย
เฮ้ย รีบมาเสนอหน้าใช่นะ เฮ้ย อุ้ยแนทมาแล้ว
โอ้ยนางกวักลูกสาวของแม่รีบกวักเงินกวักทองมาให้แม่เยอะๆนะลูกแม่จะได้ไปดื่มไปดริงก์ให้เต็มที่ไปเลยโอ้โห
โอ้โห ทั้งปีทั้งชาติมัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศพอรู้ว่าจะเปิดพินัยกรรมนี่รีบมาเชียวนะ
แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่านะทำไมอยู่ๆรีบทำพินัยกรรมอะ แม่
คงจะมีเจ้ากันนี่แหละที่เป็นห่วงแม่จริงๆ
โอ้โห ว้ายทองเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยของฉันเอาไหนดีลูกสาว
แม่
พี่กันจะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ยคะน่ารำคาญจะตายหนูเวียนหัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ก็พี่เป็นห่วงแม่ไงนี่แม่ยังไม่ลงมาอีกนะ พวกแกไม่เป็นห่วงแม่กันบ้างหรือไง
ไอ้กันแกจะห่วงแม่ทำไมนักหนานะคะแม่ไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกเพราะพินัยกรรมอะยังไม่เสร็จใช่ไหมลูกสาว
อ้าวทุกคนมากันไวจังเลยล่ะอ่ะนั่งก่อนลูก
แม่
แล้วกินอะไรกันมาหรือยัง
อุ๊ยกินกันมาหมดแล้วล่ะคะแม่ว่าแต่แม่จะทำพินัยกรรมหรือยังอะคะหนูรออยู่นะ ทำเลยไหมคะ
นั่นน่ะสิคะแม่หนูว่ารีบทำพินัยกรรมให้เสร็จเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องนั้นนะไม่ต้องห่วงหรอกนะแม่ทำพินัยกรรมเรียบร้อยแล้วแหละ ลูกคนโตกับลูกคนเล็กเนี่ยได้เยอะที่สุด ส่วนลูกคนกลาง
ไม่เป็นไรหรอกครับแม่แล้วนี่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมอยู่ๆรีบทำพินัยกรรมอะครับแม่ป่วยตรงไหนหรือเปล่าแม่บอกพวกเราได้นะครับ
แม่ไม่เป็นไรหรอกแม่แค่ไม่รู้ว่าวันไหนจะจากไปอ่ะก็เลยทำเผื่อเอาไว้
ดีแล้วล่ะค่ะแม่ที่คุณแม่รีบทำพินัยกรรมไว้เพราะว่าเดี๋ยวจากไปอ่ะจะได้หมดห่วงไงล่ะคะ
อุ้ยนี่พี่แนททำไมพูดกับแม่แบบนี้ล่ะแม่เนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะตายใช่ไหมคะ
คุณโอคะ ผลตรวจออกแล้วนะคะ
แม่ครับทำไมมีพยาบาลอยู่ในบ้านแม่ด้วยครับ
คือว่าแม่ของพวกคุณป่วยระยะสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วคุณโอเองก็ยืนยันว่าจะไม่รักษาตัวด้วยค่ะ
ทำไมอะแม่ทำไมแม่ไม่รักษาตัวครับ
ถ้ารักษาเนี่ยโอกาสหายมันมีน้อยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่ใช้ชีวิตคุ้มแล้วล่ะจ้ะ
แต่แม่ครับ
เอานะไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพยาบาล สีเขียวสีน้ำเงิน พวกนี้จ้องแต่จะเอาสมบัติอย่างเดียวเลย
คุณแม่ อย่าลืมรีบตื่นมาดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
จะได้ไปไวๆ ยายแนท นี่ถึงกับทำร้ายแม่เลยเหรอ
ใครเอาน้ำมาวางไว้เนี่ย ต้องเป็นยายพี่แนทแน่เลย แหม กะจะมาเอาหน้าแต่เช้านะยายพี่สาว แม่คะแม่รีบตื่นมากินน้ำแก้วนี้เร็วๆนะคะเพราะว่าน้ำแก้วนี้เนี่ยจะพาแม่ขึ้นสวรรค์ฟินๆเลยค่ะ
นี่ฉันมีแต่ลูกทรพีหรือไงเนี่ย
แม่ครับ เอ้า ใครเอาน้ำมาตั้งตรงนี้เนี่ย
มีอะไรเหรอลูก
อ๋อ ได้เวลากินข้าวแล้วครับแม่ วันนี้ผมทำข้าวต้มมาให้แม่กินด้วยนะครับ
ข้าวต้ม
ใช่ครับแม่ อ๋อ เดี๋ยวผมชิมให้ก่อนนะครับว่ามันเค็มไปหรือเปล่าอะ อืม กำลังดีเลยครับแม่อร่อยเลยเดี๋ยวผมป้อนนะครับ
อ้าว วันนี้อยู่กันครบเลยเหรอ วันนี้แม่มีเรื่องจะบอกลูกๆทุกคน
แม่ ยังไม่คุยอยู่วะ
แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
แม่จะบอกว่าจริงๆแล้วแม่ไม่ได้ป่วย แล้วแม่ก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมอะไรเอาไว้ด้วย
อะ
เอ้า แม่ แม่ไม่ทำพินัยกรรมแล้วแม่จะมาโกหกพวกเราทำไมอะคะ
นั่นสิคะ เกือบไปแล้วเอ้า
เกือบบ้าอะไรอ่ะแม่ไม่เป็นไรก็ดีอยู่แล้ว
เกือบจะเสียแม่ไปฟรีๆไงล่ะ ฮะ แนท ไข่มุก นี่พวกแกเนี่ยบ้าเงินบ้าทองบ้าสมบัติขนาดนี้จนคิดจะกำจัดแม่เลยเหรอแกยังเห็นฉันเป็นแม่แกอยู่หรือเปล่า
แม่ แม่พูดเรื่องอะไรอะคะพวกเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะค่ะ
นั่นน่ะสิคะแม่พวกหนูไม่รู้เรื่องนะคะ
ไม่ต้องมาโกหกฉันรู้เรื่องหมดแล้วที่พวกแกเนี่ยพยายามจะไปขโมยเงินขโมยทองในตู้เซฟของฉันแล้วยังจะเอาน้ำอะไรไม่รู้มาให้ฉันกินอีก ฉันจะบอกเลย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยฉันยกให้กันคนเดียว
ได้ไงอะคะคุณแม่
นั่นสิคะก็หนูกับพี่แนทเนี่ยไม่ใช่ลูกแม่เหรอ
ไม่ไม่คิดทบทวนในคุกแล้วกัน คิดได้เมื่อไหร่ค่อยกลับมาคุยกับฉันที่นี่
แม่ หนูขอร้องค่ะแม่หนูไม่อยากเข้าคุกอะแม่ขอร้